ครับผมชูกองเกอร์ชูกองเกอร์แปลว่าหนาวนะครับชูกองหลิงช่องแปลว่าลมแรงครับลมแรงมากหลิงช่องเกอร์หลีชูบอไม่ใช่ว่าหลีชูนะครับหลิงช่องนะครับไม่ใช่หลิงช่องนะครับหลิงช่องนี่แปลว่าลมแรงนะครับ ดูครับเมฆ ลมแรงไม่แรงครับดูเมฆลอยทีหนึ่งนี่ปลิวเลยครับ เมฆทั้งหมอกเลยครับ ขอโทษนะครับที่ว่าผมถือไอ้นี่มันไม่นิ่งครับผมสั่นครับไม่ได้สั่นสู้นะครับสั่นหนาว สั่นหนาวนะครับวัตถุครับวัตถุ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 วัชะ ขาผมครับ นี่ผมไม่ได้เป็นตะคริวนะครับ ว่าผมโดนความหนาวไม่ค่อยได้ โดนความหนาวไม่ได้โดนความร้อนก็ไม่ได้ ต้องทำอะไรกินละ อะไรขนาดนั้นเก็บอาการหน่อยดิ เก็บอาการนะครับกระโปรงหรือว่าไอ้ภาษากะเหรี่ยงเก็บอาการนะครับโอกุงโอกุงโอแค่เรียกกับโปรงเสียอะไรกี่ หมายถึงว่าเก็บอาการหน่อยอย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นอะไร ผมไม่ได้ติดนะครับ ซื้อสด อันนี้พูดจริงนะครับ ผมไม่ได้ ยาบ้านะครับผมไม่ชอบนะครับ กินแต่สมุนไพรไทยอย่างเดียวครับเรื่องสมุนไพรต้องไว้ใจปอครับ สวยครับข้างล่าง อีเกอร์อีเกอร์อีเกอร์ ปีใหม่กูอย่ามาเลี้ยงใจเกินเลยจะพังเรามาก็ปีช่วงปีใหม่ครับดินมันจะแห้งครับดินมันจะแห้งมันจะสวยมากเรา รถเครื่องเรา รถเวฟธรรมดาครับเวฟร้อยธรรมดาแล้วเลี้ยงเพื่อจะพังลาสีเราสวนหรอกลงไปข้างล่างได้เลยครับลงไปถึง บ้านตาบ้านยายครับ แกจะปลูกเป็นบ้านไม้ไผ่ แล้วก็อยู่กันห้วยสวยครับน้ำใสปิ้งเลยครับ น้ำใสมีปูมีปลามีกุ้งมี หอยมีครับ จะกลับแล้วครับผมหนาวมากเลย ไม่เอาผ้าห่มมาด้วย งวดหน้าผมจะมาแคมปิ้งที่นี่ครับ ปีใหม่จะได้ดู พระอาทิตย์ตกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นอันนี้ ไม่ใช่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับอันนี้พระอาทิตย์ตกนะครับอันนี้ฝั่ง ตกนะครับ วันนี้คุ้มครับถึงจะได้วิวไม่ค่อยสวยครับแต่คุ้มครับ เพราะว่า เมฆมันบางครับ ต้นไม้ต้นนี้สองต้นนี้น่าจะอยู่มานานนะครับ น่าจะพอๆกับผมนี้เลยครับ นี่ครับ ขอถ่ายรูปคู่กับหนูน้อยนะครับ โอ้ย ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ผมธนวินท์ลุยชมธรรมชาติครับ อยู่เก๊กระโพรง ผมอยู่ที่สวนผึ้งนะครับย้ำอีกทีนะครับ ผมอยู่สวนผึ้งครับ อยู่ราชบุรีครับ อันนี้เราจะกลับแล้วครับ ไม่ใช่กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงครับกะเหรี่ยง ไม่มีลาวครับ ไม่มีลาวสักท่านเลยครับมีแต่กะเหรี่ยงครับ น้องๆเขากลับไปก่อนนะครับ <coughs> ทิ้งรถไว้นู่นนะครับ ผมทิ้งรถไว้ข้างล่างนู้นนะ ไม่กล้าเอาขึ้นมาครับมันลื่นนะครับ จะพลีเกอจะพลีเกอแปลว่าลื่นครับ สวยครับยีเกอยีเกอเอว มีที่นั่งเล่นนะครับ ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนนะครับ มันก็เลยอากาศเป็นแบบนี้ แต่ถ้าแรงหน้าแรงสวยครับ สวยต้องบอกนะครับ ไม่ใช่สวยอย่าบอกใครนะครับ พูดอย่างนี้ผิดนะครับ สวยต้องบอกต่อนะครับ ไม่ใช่สวยอย่าบอกใคร นี่ครับ นี่ก็ดอกสวยครับเนี่ย ยังไม่เจอดอกครับ ดอกไม้ป่าครับ อันนั้นต้นบุกครับกินได้ครับ ผมเคยเอาไปกินทิ้งแล้ว ผมพูดไม่ได้มา3 วันครับ ปากพองคันพูดเล่นครับ ถ้าทำไม่ถูกวิธีกินได้ครับ ต้องรีบเดินครับ เดี๋ยวแบตหมดครับ วันนี้ได้ไหมเซลฟี่มา ไปสั่งซื้อที่ไอ้นี่ Shopee ครับ นี่เดินทางกลับครับ ภาษามาก็ใจสบายสบายหรอ แต่ว่าทางดีครับเดินสบาย เนียงเราออกกูไปไหนวะผ่านเนียงเราออกไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปดูต้นเนียงครับ พาไปดูต้นเนียง ผมมาสมัยก่อนต้นยังเล็กๆอยู่เลยครับ แต่วันนี้ต้นเบ้อเร่อเลยครับ น่าจะเป็นตรงนี้ครับ ใช่ต้นนี้ใช่เลย อันนี้ต้นเนียงนะครับ ที่ว่าคนใต้ชอบกินคนกะเหรี่ยงก็ชอบกินครับ เฟิร์นเพียบเลยครับ ทั้งเฟิร์นทั้งกล้วยไม้ครับ ต้นไม้สูงมาก นู่นนะครับต้นนู่นครับ นี่ก็ต้นเนียงนะครับ ต้นเนียงที่เหมือนพกสตอครับ แต่ว่าฝักมันจะใหญ่กว่าสตอ ไม่มีลูกแล้วครับ พวกมาสอยเกลี้ยงเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่แป๊บหนึ่งครับ